สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2567 นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะว่า ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ขอดูภาพรวมของคุณก่อนนะคะ ชาวราศีมีนเนาะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ โอ้ยพลังงานขึ้นมาดีมากเลยเนาะใบแรก ก็เป็นความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความ รักตัวเอง จิตใจดี ความเป็นผู้ให้นะคะ คุณอยู่ในจุดที่คุณคู่ควรกับสิ่งดีๆอะนะแล้วคุณก็เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆนะคะ ชาวราศีมีนนะ ในช่วงนี้นะคะ ใครกำลัง รอบุตร คุณมีเกณฑ์จะได้บุตรนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีน้ำหนักตัวขึ้นนะคะ เพราะว่ามีความสุขอะ่ะ ก็เลยกินอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเนาะ สิ่งที่คุณกังวลใจ สิ่งที่คุณ เป็นทุกข์ใจอ่ะ เหมือนมันจะมาลายหายไปนะคะนะขึ้นไพ่ The Tower นะอะไรที่คุณรู้สึกท้อแท้ใจเหนื่อยนะคะหงุดหงิดใจที่มันค้างคาใจเราที่ผ่านมาเนี่ย The Tower ล้มล้างทั้งหมดนะคะ จะมีการก่อเกิดใหม่สิ่งใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นนะคะ หมายถึงมีการเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะก่อเกิดสิ่งใหม่ๆ ให้กับคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่เป็นไรนะคะ พลังงานไพ่ The Moon กับ 8 ถ้วยขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าปิดท้ายด้วย Tower นะคะ นกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ ความทุกข์ใจสิ่งที่คุณเป็นกังวลนะคะ นะขอให้คุณเชื่อในความดีงามของคุณนะคะแล้วก็เชื่อในคุณค่าของคุณ แล้วก็เชื่อว่า คุณจะได้เจอสิ่งดีๆ คุณคู่ควรนะคะนะสิ่งที่แบบ กังวลใจอะไรจะมาลายหายไปแล้วนะคะ ในเรื่องของความรัก นกรู้สึกว่าคนที่คุณ ไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ยห่างกันไปแล้วเนี่ย เขายังนึกถึงคุณนะ เขายังนึกถึงคุณนะ เพราะว่าคุณเป็น The Empress เขายังไม่สามารถที่จะเจอใคร ที่ดีได้เท่าคุณนะคะ เหมือนเขานึกถึงคุณงามความดีของคุณเนาะ ในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงนี้นะมีเกณฑ์เดินทางไกล มีเกณฑ์ที่จะได้ห่างจากคนรักหรือว่าห่างจากครอบครัวได้นะคะเนาะ ระวังในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกนะชาวราศีมีนนะในช่วงนี้ถ้าเกิดคุณอารมณ์ คิดมากอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องออกไปข้างนอกนะอย่าอยู่คนเดียวนะคะ อาจจะแบบหาอะไรทำก็จะช่วยได้นะคะ ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพไมเกรนนะคะ ระบบประสาทอะไรอย่างเงี้ยนะที่เราแบบคิดเยอะอะ ขอดูในเรื่องของความรักเลยแล้วกันเนาะเป็นยังไงบ้าง ความรัก หนึ่งดาบคืออะไรคะ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากคนคนนี้นะคะคนที่คุณยังรักยังคิดถึงเขาเนี่ย เหมือนเขาจะเข้าหาคุณนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกล ชาวต่างชาติเจ้าของธุรกิจคนที่เจอกันผ่านสังคมผ่านโลกออนไลน์ก็ได้คนคนนี้จะติดต่อมาเพื่อที่ จะขอโอกาสจากคุณนะคะขึ้นไพ่ The Hierophant น่ะ การขอโทษขอโอกาสนะคะอยากได้รับการให้อภัยจากคุณนะคะ พลังงานขึ้นมาเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้นะเป็นครูบาอาจารย์ เป็นที่ปรึกษา ธาตุน้ำธาตุดินนะคะพฤษภขึ้นมาเนาะเอามาทุกธาตุนะ ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลม ชาววันเสาร์ได้นะคะคนคนนี้ เขากลัวที่จะสูญเสียคุณไปนะ ตอนนี้คือเขาคาดเดาคุณไม่ออกเลยอะเขากำลังจะเข้าหาคุณค่ะเขากลัวว่าคุณจะตัดขาดเขาจริงๆถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไรในตอนนี้นะคะ เนี่ยถ้าเกิดเขามีอะไรที่ปิดบังคุณ เขาจะ จัดการเขาจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะ มีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุด เนี่ยบางคนนะคะเขาคนนี้อาจจะมีคนในความลับได้ด้วยหมายถึงเขามีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมีความสัมพันธ์ซ้อนความสัมพันธ์ลับๆก็ได้นะคะ เขาจะจบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะเดินหน้าต่อกับคุณนะหรือในบางกรณีนะคะเขาไม่ชัดเจนกับเรา เขาไม่ให้สถานะกับเรา เขาก็จะเข้าหาคุณจะพิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณนะคะจะกลับมาชัดเจนกับคุณเพราะไม่อยากให้คุณจบกับเขานะคะ มาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาส่องคุณอยู่นะคนคนนี้ ส่องคุณดูคุณ คิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะอยากกลับมาปรับความเข้าใจนะคะเนี่ย ยังมั่นคงกับคุณอยู่เลยนะ พ่อม่ายแม่ม่าย คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะเป็นหมอเป็นแพทย์ได้นะคนคนนี้ นกว่าเขายังอยากที่จะกลับมาง้อคุณยื้อคุณอยู่อะค่ะเนาะ เขากำลังหาวิธีการที่จะพูดคุยกับคุณนะคะ อยากที่จะชนะใจคุณนะเขาจะติดต่อคุณมานะคะความรู้สึกของเขาก็ คิดหนักเกี่ยวกับเรื่องของคุณเขาก็ไม่ได้รู้สึกนิ่งนอนใจนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ มาดูว่าแล้วนะคะ เขาจะทำยังไงนะคะสิ่งที่เขาจะทำเนาะโอ้ยดูเขาจะพยายามค่ะ เขาจะพยายามมากขึ้น เขาจะตั้งใจเขาจะสม่ำเสมอ เขาจะใส่ใจคุณนะคะ คุณและเขามีความแตกต่างกันเนาะ มากๆแตกต่างแบบ ทั้งเรื่องของวัยทั้งเรื่องของภาษานะคะวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันนะคนคนนี้เขาจะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะทำยังไงจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะคะคุณจะเห็นถึง การทุ่มเทความตั้งใจ เพื่อที่เขาอยากจะไปต่อกับคุณอ่ะคุณจะเห็นนะคะเหมือนเป็นการพิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยไพ่10ถ้วยนะคะนกก็บอกว่าคนคนนี้กลับมาคือ เขาพร้อมแล้วแหละที่จะ ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้นะคะบางคนอย่างที่บอกว่าเป็นครอบครัวเนาะเป็นครอบครัวกันมาก่อนก็จะได้กลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมนะคะแล้วเขาก็จะรักษาความสัมพันธ์นี้ให้ดีที่สุดด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่นกรู้สึกได้เนาะ ขอดูไพ่สรุปเลยแล้วกันนะคะ ไพ่สรุปของชาวราศีมีน ถ้าเขาเงียบนิ่งไปนะคะให้เวลาเขาหน่อยเดี๋ยวเขาพร้อมเขาจะติดต่อมานะคะ เดี๋ยวเขาพร้อมเขาจะติดต่อมา นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะคิดได้เขาจะได้คำตอบที่ดีให้กับ ความสัมพันธ์นี้ให้กับตัวเขาเองนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ก็มองว่า สิ่งที่มันเป็นปัญหา ก็จะถูกแก้ไขก็จะถูกจัดการนะคะด้วยไพ่ Justice นะคะเนี่ยพลังงานไพ่ใบนี้คืออะไรที่มันเป็นปัญหามาเรื้อรังมายาวนาน สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะสิ้นสุดนะ สถานการณ์กำลังจะถูกจัดการแก้ไขให้มันถูกต้องให้มันเข้าที่เข้าทางนะคะนะประมาณนี้เนาะ เพราะว่านกรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไรเลยเนี่ยคุณไม่เอาแล้วจริงๆนะคะชาวราศีมีนไพ่5ดาบขึ้นมา คือคุณจะถอยแล้วคุณเหนื่อยมามากแล้วคุณไม่อยากที่จะพยายามที่จะทำอะไรแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะวันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับดวงของชาวราศีมีนเนาะขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ